สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเนาะ อ่าเขาจะทำนั่นทำนี่เขาเสียหมอลำซิ่งมากลับไปว่าวแล้วนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อ่าเมื่อก่อนทำไมมึงไม่ศรัทธา งูคงงูเขียวบ้าง มึงจื้อได้บ่บักไหล อ่าบัดนี้มันได้คือทำไมมันศรัทธาขึ้นมา เออ เข้าของเงินมึงเดอ่ามึงเอากี่สูตรปั้นติเออมึงเอาดินน้ำมันปั้นติเออมึงเอากี่เผิงปั้นติ <laughs> เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออ บ่บ่ศรัทธาแต่ตอนนี้นะครับเกิดความศรัทธาขึ้นมาทันทีแล้วพี่น้องมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่าซ้ำเดียวนะครับพี่น้องกับหัวหมักหัวไม่มีผมอ่านะครับ พอตัวเองทำนี่ศรัทธาเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ พอไปว่าให้เขานะครับไม่ศรัทธานั่นไม่ศรัทธานี่ อ่า อ่าพอเขาจะจ้างหมอลำมาบัดนี้ อ่าเกิดความศรัทธา ขึ้นมาทันทีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้ เออจะเอาหมอลำซิ่งมาได้ยังไง อืม มันเป็นภาพที่ไม่ดีมองที่ไม่ดีเพราะว่าเออ เออสิมาสิมาเด้าเอ้าเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึ้งตึ้งบ่ได้ได้เพิ่นว่า <laughs> โอ้บักหลายเอ้ยว่ามึงคิดได้จังไดเนาะว่า <laughs> เออรอที่จะพูด อ่ารอที่จะพูดรอที่จะแซะเขานะครับพี่น้องทุกเมื่อเขาจะทำหาอะไรก็แซะ อืมเขาจะทำหาอะไรก็แซะ เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องผ่อนรถผ่อนลาก็ยังไปยุ่งไปยากกับเขาอยู่นะครับพี่น้องเออเงินก็เงินเขาตัว อืมเขามีปัญญาแต่ว่าเขายังออกมึงจะไปยากตายยังนำเขาแม่นบอกพี่น้อง เอฟ ซี อืม อืมเขาก็ไม่มีเงินสดเหมือนมึงละมา เออไม่มีเงินสดเหมือนผู้เสียเส้นมั้ง เออแม่นบอกซื้อเงินสดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะห้อยๆ เอออย่าเอาไปปั้นเอาหมักไหลเด้อพญาตั้มหมักไหลมัน <laughs> มักกินแต่โอ้แต่ตีน <laughs> ว่าสั้นเออนะครับพี่น้อง อืมจอบเว้าเขาทุกเรื่องทุกราวอยู่ อืมนะครับพี่น้อง พอตัวเองทำน่ะมันไม่ได้ดีจักอย่างพี่น้องเอ้ยนะครับพูดให้เขาน่ะมันมันไม่พ้นตัวเองไหม ไปพูดเรื่องการลำการอะไรก็เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอียานใช่ไหมลำก็ไม่ยิ้มอย่างนั้นอย่างนี้พอตัวเองไปลำนี่บัดนี้บ่ปากนะครับอ้าปากโป้งๆบัดนี้นะครับ อ่าลำบัดไม่พร้อมเพรียงกันบัดนี้อ่ะอดเอาอดเอาอดเอาสามนาทีอดเอาอดเอาหมักหลายผัดนะอดเอาอดเอาสามนาทีอดเอาอดเอาพ่นว่านะครับอดเอาแม่มึง โอ้ยนะครับฟ้อนซื่อๆก็ได้เงินนะครับใจสิขาดติ ไปดำนามันเมื่อยกว่าหั่นนะครับอ่าอดเอาอดเอาพ่นว่าสามนาทีสามนาที เออมันออกห้อนออกลนติ <laughs> มันเป็นจังไดไปทางฝ่ายทางมันพี่น้องเอ้ยจักเพลงไปสังจะได้นะครับ <laughs> เออเพลงลำให้เท่าของเงินเบิ่นนะครับพี่น้อง <laughs> เออ อืม ขอให้คุณป้าได้แสนซับไวๆนะคุณว่าให้คุณป้าได้แสนซับไวๆนะเออเดี๋ยวจะรำให้คุณป้าแบบสวยๆงามๆกว่านี้อีกเพิ่นว่าเออ <laughs> เออจะรำให้คุณป้ารำให้อียานเออสวยๆกว่านี้อีกครับผม <laughs> โอ้ปัญญาหลายจะได้พี่น้องนะครับเออปัญญาหลายจะได้บักไหลนะครับพี่น้องเออเนี่ยเอาเงินกับอียาน <laughs> เออนะครับ อียานก็มาเกาะเอาคอนเทนต์กับเขาเนี่ยแหละเอาไปพูดพี่น้องเอ้ยเออบักไหลส่งให้อียานอียานส่งต่ออีกบานนี้นะครับพวกกองแตกกองสอยทั้งหลายเลยนะครับ <laughs> เอาไปเว้าต่ออ่าเรื่องทั้งหมดทั้งมวลก็มาจากบักไหล อ่า เรื่องทำคอนเทนต์กับพ่อกับแม่ทะเลาะกันผิดกันอ้าวตบด่าใส่กันเป๊ะเป๊ะพี่น้องเอ้ยเออ อันนี้ก็ลูกหมาอันนี้ก็พ่อหมาอันนี้ก็แม่หมาเพิ่นว่าโอ๊ยแนวนี้ก็เห็นเอาหลายเนาะมึงเนาะสูนี่เนาะ <laughs> เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนว่าช่างเอ็ดนะครับ เออขึ้นได้ในใดนะครับพี่น้องเด็ดเด็ดเด็ดเอา คนดูเยอะแน่นอนเพิ่นว่าแบบนี้ยอดวิวปังปังปังเพิ่นว่านะครับพี่น้อง <laughs> พ่อแม่ให้เดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวเอามาลงเสยนะครับพี่น้องเงือดหลาย <laughs> โอ้แน่นอนแต่ว่าไหลนี่เนาะว่ามึงนี่ เออไอ้นี่ว่าแน่นอนจริงๆ <laughs> เออนะครับพี่น้อง อ่าเรื่องที่บอกมันบอกว่าเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเรื่องครอบครัวรู้รู้ดีที่สุด รู้ดีที่สุดอ่ารู้ดีที่สุด อ่านะครับ เอฟ ซี เรื่องลายทรงลายเซ็นนั่นน่ะอ่าถ้าเขาบ่เห็นเขาถ้าเขาไม่ได้อ่านนะเขาบ่เขาบ่เว้าดอกไหลเอ้ยนะครับอ่า นะครับเป็นจะได้ยังว่าบ่อ่านนะครับ เอฟ ซี <laughs> เอาจนออกปากหมดแล้วจนร้องไห้หมดเลยนะครับ เอฟ ซี อืมดีๆนะครับมันเป็นได้แนวใดนะครับ <laughs> เออครับผม <laughs> เออ อืมที่มันพูดอยู่เป็นประจำว่าครอบครัวรู้ดีที่สุดครอบครัวรู้ดีที่สุดนะครับเออ เออมันไม่มีใครรู้หรอกพี่น้องเนาะเออไม่มีประจักษ์พยานคนไหนนะครับพี่น้องเนาะ เออ ว่านะครับ เห็นเด็กนะครับเห็นคนอุ้มเด็ก ไปนะครับ เออมันไม่มีใครเห็น เออ อ๋อ เออพี่อินทิราโอ้ขออนุญาตไปหาเงินมาซื้อ ชาบู ป้าก่อนเด้อจ้าครับผมเออ หาง่ายเถอะเนาะเจ้าเนาะ <laughs> เออนะครับ เออตอนนั้นก็มันมีคนทำงานมันคนยังอยู่ในบ้านอยู่มันยังเช้าอยู่นะครับพี่น้องเออนะครับ มีคนเห็นล่ะมันย่างไปเองพี่น้องมันเดินขึ้นไปเองนะครับพี่น้องเนาะ อืมก็อะไรไม่หัวซามันมันก็ย่างขึ้นไปเองแม่นบ่พี่น้องเออแล้วมันแต่สิไปแล้วนะครับพี่น้องเด็กเนาะ เออมันบอกบ่ได้ฟังเด้อพี่น้องมันบ่รู้จักความเด้อเด็กน้อยใช่แม่นบ่เออแล้วแต่มันจะไปแล้วนะครับไม่รู้มันจะไปไหนแล้ว <laughs> นะครับอ่าอีหลีครับ อืม <coughs> ไม่รู้มันจะไปไหนแล้วชอบผูเมื่อแล้วจักไปใส่แล้วนะครับพี่น้องเออจักไปใส่แล้ว <laughs> เออบอกว่ารู้ดีรู้ดีเออแต่มันรู้ดีมาเครียดอีกนะครับว่า เออเขาไม่ให้ไปเป็นพยานได้ปะนี่เออเครียดเขาอีก เออ ทำไมไม่เอาคนในครอบครัวขึ้นไปเป็นพยงพยานอย่างนั้นอย่างนี้เออ เขาจะเอาขึ้นไปหาสแต็กอย่าง <laughs> เออแม่นบอกพี่น้อง อืมก็จะเอาขึ้นไปหาสแต็กอะไร เออถ้ามันเด็ดจริงถ้ามันดีจริงเขาเอาขึ้นไปแล้วเขาไม่จงไว้หรอกไหลเอ้ย เออแม่นบอกพี่น้อง <laughs> เขาเอาขึ้นไปตั้งนานแล้ว <laughs> เพิ่นว่าเออ เออพญาไหลนี่รู้ดีทำไมไม่เอาผมขึ้นไปเครียดอีกงอนอีก <laughs> โอ้ยนะครับพี่น้องย้อนหยังย้อนอยากดังนะพี่น้องเนาะเอออยากได้ความเว้านำเขานะครับเออ <laughs> เออ เพราะอะไรอ่าวันที่สิบเอ็ดมันก็ไม่ได้อยู่พี่น้องมันมันไปใส่เขาจะเอาขึ้นไปหาสแต็กอย่างมึงก็บ่ขึ้นเบิ่งหลายเอ้ยมึงก็ <laughs> เออนะครับพี่น้อง <coughs> เออทำไมมึงไม่คิดดูบ้างเออเพราะจะเป็นตัวสำคัญจะเป็นตัวเด่นได้บัดนี้อ่าแนะนำบักหลายทำ อ่าตอนเห็น อ๋อ โอ้ยอดเป็นล้านพู้นแหล้วรุ่นนั้นน่ะเออยอดเป็นล้านบ่ได้สร้างเฮ็ดนะครับพี่น้องเนาะเพิ่นคิดได้จั่งใดเด้บักนี้นะครับ <laughs> โอ้แน่นอนเนาะเพิ่นว่า แน่นอนอยู่นะครับยอดอยู่อืมนะครับ <laughs> เออพ่อแม่ตันยงตันหยานั่งเบิ่งเซยเฮ็ดคลิปเซยแน่นอนนะครับ เออนะครับ เอฟ ซี